สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็พามาชมวัวนะคะ พี่น้องวันนี้เอาหญ้าให้วัวกันค่ะ เราเอาหญ้าให้วัวกันนะคะ กินอร่อยอร่อยกันเลยเนาะ อืม เห็นใจคนแบกมาให้มั่งเด้อ แบก เหนื่อยมากเลยนะแดดก็ร้อน ถ้าไม่ร้อนก็อากาศก็อบอ้าว กินกันให้อร่อยนะจ๊ะ มาพี่น้องมาชม ชีวิตเกษตรกรเลี้ยงวัว หน้านี้ตัดหญ้าให้วัวค่ะ กินให้อร่อยนะคะ อิ่มแล้วเนี่ยสี่แบกแล้วเนี่ย ช่วงนี้ก็กินคำน้อยๆหน่อยนู่นไอตัวนั้นกินคำใหญ่อยู่เนาะโพทอง สี่แบกนี่นะ เริ่มจะอิ่มได้ครึ่งทองแล้วมั้ง เนาะ ครึ่งทางแล้ว ดูดูเขากินเต็มปากเต็มคำเลยพี่น้องนะแม่โพทอง ไฟเดย์ไม่ใช่ไฟเดย์กินเต็มปากเต็มคำโพทองเนี่ยโพทองกินน้อยๆ ไฟเดย์ยังเป็นแม่สาวอยู่สาวลูกหนึ่ง ก็เลยกินได้เยอะ คำใหญ่หน่อย เนี่ย ที่แม่ลูกสาม ลูกสามกินคำน้อยๆทองคูณสีดำเนี่ย ว่าไงจ๊ะ อืม สิบห้าค่ำว่าไง อืมอิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วใช่ไหมสิบห้าค่ำ เราพูดเราจะแคงหูฟังนะ ใช่ไหม สิบห้าค่ำอิ่มยัง ฮะ อิ่มแล้วเหรอแหมจะมาดมกล้องเลยนะเธอ อืม เสียงตาตัดต้นไม้ อ่ะได้ยินเสียงก็ตะแคงหูฟังเลยใช่ไหม หืม ฮะ กินกันอร่อยอร่อยเลยเชียวนะ กินให้ไม่ให้เหลือเลยนะ สงสารคนที่แบกมาให้มั่งแดดก็ร้อน แบกก็ไกล โอ้ยดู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  ดูไฟเดย์เขากินพี่น้องคำย้ายใหญ่ เดี๋ยวให้ดูไฟเดย์กินใกล้ๆนะคะพี่น้อง ไฟเดย์กินคำใหญ่มาก นี่ค่ะ ไฟเดย์อันนี้โพทองหน้าสีขาวๆเนี่ยคือโพทอง เป็นแม่ของไฟเดย์ โพทองกินคำน้อย ไปดูไฟเดย์กินคำใหญ่มาก นะ กินคำน้อยแล้วทีนี้หญ้าแก่ เจอหญ้าแก่กินคำน้อยๆละ เจอหญ้าอ่อนนะกินคำใหญ่ คงจะอิ่มแล้วมั้งแบกที่สี่แล้วเนี่ย ใช่ไหม อืมนะ อ่าอร่อย คงมันคนแล้วนะคะพี่น้อง วัวสาวก็จะกินคำใหญ่หน่อยวัวแก่ก็จะกินคำเล็กหน่อย มีฟันเคี้ยว กับไม่มีฟันเคี้ยว เนี่ยสาวลูกหนึ่ง อันนี้ลูกสี่แล้ว แม้เธอจะไปทางไหนก็มีแต่หญ้าแก่ทั้งนั้นแหละหน้านี้หญ้าแก่แล้วไปเดือนกรกฎาคมหน่นหญ้าถึงจะอ่อนสิงหานี่หญ้าแก่แล้วจ้า สิงหากันยาตุลานี่หญ้าแก่แล้ว กินไม่สนใครก็นี่แหละ บัวงาม ตัวเล็กสองตัวนั้นคงจะอิ่มแล้วมั้งยืนดูแล้ว อิ่มแล้วค่ะทีนี้ พากันอิ่มแล้วยืดเริ่มจะยืนดูแล้ว ก็ยังไม่อิ่มก็จะมากิน ถ้าได้แย่งกันกินนี่อร่อยอร่อยมาก อร่อยไหมคะ อืมอร่อยไหม วันนี้ฉันไม่ปล่อยเธอนะ รอบเย็นฉันถึงจะปล่อยเธอออกไปเดินเล่น เธอกินหญ้าอิ่มแล้วก็นอนพากันนอนเลยนะพักผ่อนกายาเลย กินหญ้าอิ่มแล้วก็ขอให้พักผ่อนกายาเลยนะ สองตัวโน้นอิ่มแล้วข้างหลังอ่ะ ตรุษจีน ตรุษจีนวัวงาม สิบห้าค่ำอิ่มแล้ว ก็เหลือแต่ทองคูณโพทอง ไฟเดย์ แล้วก็บัวงามตรงนี้ อิ่มแล้วพากันไม่สนเลยนะ หืม หืม วันนี้ให้สี่แบกเหลือเลย กินไม่หมดเลย กินเสร็จแล้วก็พักผ่อนกายานะ กินเสร็จแล้วก็นอน เดี๋ยวเย็นๆจะพาไปเดินเล่น สักบ่ายสามจะพาไปเดินเล่น สี่โมงก็เข้ามากินหญ้าต่อ พักผ่อนไป หญ้าเยอะไม่อยากกินแล้วใช่ไหม อิ่มแล้วก็ไปกินน้ำ น้ำเอาไว้ใส่โอ่งไว้อย่างดี ไฟเดย์นี่เขากินอร่อยจริงๆนะพี่น้องดูไฟเดย์กิน ฝั่งนี้ก็บัวงาม บัวงามกินอร่อยไหมบัวงาม เห็นเขาเคี้ยว น่าอร่อยอร่อย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ ขอทุกคนมีความสุขค่ะ สดชื่นสมหวังร่ำรวยนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้พามาดูวัวกินหญ้านะคะ อร่อยอร่อยเลยเชียวนะคะ กินกัน อื้อหือ อร่อยเหาะเชียว